สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับวันนี้เหยเป็นนานครับผมกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้ววันนี้โอ้ขึ้นดอยเย็นๆครับบรรยากาศเย็นๆครับยามเย็นบนดอย ลวกครับตอนนี้ก็เลยดอยลวกมาแล้วครับเลยช่องแคบมาหน่อยนะครับ นี่เราก็ใส่ไม้มาไปแม่สอดครับ ช่วงนี้ก็หายเงียบไปแล้วครับ งานไม่ค่อยมีครับตอนนี้สถานการณ์พม่าตึงเครียดอีกแล้วครับผม ตัดน้ำตัดไฟอีกแล้ว <laughs> ตัดไฟตัดน้ำมันครับตอนนี้ไม่มีน้ำมันไม่มีไฟแล้วตอนนี้ เขาก็ประกาศไม่ซื้อของไทยครับ โอ้โห ถ้าไม่ซื้อของไทยเนี่ยพวกผมนี่จะไปวิ่งอะไรกันครับเนี่ย เมื่อก่อนเคยก็วิ่งงานไปกลับไปกลับไปกลับอยู่ครับ วิ่งงานแถวแม่สอดนะครับไป ตะเข็บชายแดนนะครับก็วิ่งส่งงานแบบไปพม่าครับ แต่พม่าไม่ซื้อของบ้านเราเราก็ ก็มีก็มันก็เป็นผลกระทบครับผลกระทบ ของ รถบรรทุกครับ เขาไม่สั่งของพม่าไปไม่ได้ มันจะก็จะมากดดันคนรถครับคนรถก็ไม่มีงานวิ่งครับ ไม่มีงานวิ่งก็ มันจะไปวิ่งอะไรตรง ดูสถานการณ์ต่อไปครับ ว่าจะยังไงครับ โอ้ เฟืองท้ายผมก็หอนนะครับเฟืองท้ายไปอีกแล้วครับโอ้โห ปีละลูกแล้วเฟืองท้าย <laughs> ซื้อของเชียงกงมาใส่ครับมันก็เลยมันอย่างว่านะครับเชียงกงเรา ตาดีได้ตาร้ายเสีย ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ใหม่ครับประมาณสองหมื่นห้าครับเฟืองท้ายลูกหนึ่ง ประมาณนะครับ สองหมื่นห้า ก็ต้องเก็บตังค์ แล้วก็ทำเฟืองท้ายก็ต้องแบบเอาเฟืองท้ายดีๆใส่ไปเลยครับ ซื้อเฟืองท้ายที่เขาแกะจาก รถหกล้อเล็กที่เขาเอาไปเอาไปทำสิบล้อแท่นเตี้ยอะไรเงี้ยครับ โอ้โหผักขึ้นไม่สอดเป็นไงแล้วผักบ้านลงไปเอาผักข้างล่างขึ้นมา อย่างนี้ดีครับมีงานวิ่งครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็ใส่ผักกลับขึ้นมา ผมใส่ของเก่าลงไป ใส่ไม้ขึ้นมา บรรยากาศยามเย็นนี่ครับมัน มันเย็นจริงๆครับ โอ้ รถผักอีกแล้วโอ้โห รัวรัวครับ เราก็ค่อยๆคลานขึ้นครับตอนนี้ก็ ห้าโมง น่าจะประมาณห้าโมงแล้ว บรรยากาศก็กำลังดีครับ ถ้าสี่โมงนี่แดดส่องตาครับ ขับรถแบบ ไม่สนุกอะไรครับ มันหันหน้าใส่แดดพอดีครับมันแยงตาครับ โอ้ รถที่ลงของเสร็จก็เข้ามาแล้ว รถอะไรรถอะไรรถอะไรหกล้อใครวะเนี่ย อ๋อเหมือนรถพิกันเลยไม่ใช่ครับ เนี่ยก็ทางก็ปรับปรุงใหม่ครับช่วงนี้ช่วงไม่สอดนี่ โอ้เมื่อคืนดันมามัน ปิดเหลือเลนเดียวครับตรงชมวิวครับ ปิดถนนครับกำลังซ่อมแซมครับตอนนี้กำลังซ่อมแซมถนนครับ ถ้าทำคอนกรีตเหมือนเชียงใหม่นะผมว่าจบไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีคอนกรีตครับมีเป็นช่วงๆครับ ถ้าได้เป็นคอนกรีตหมดเนี่ยผมว่าจบ เพราะคอนกรีตก็จะทนกว่าลาดยางครับ รถขึ้นลงเยอะครับอย่างว่าแหละครับ ถนนทำใหม่แล้วก็รถขึ้นลงเยอะ บดอัดไม่แน่นครับตอนต้องถนนรื้อทำรื้อทำสักสองสองรอบสามรอบแล้วตอนนี้ก็จะแน่น โอ้เส้นกำแพงครับ เส้นกำแพงนี่นานแล้ว ไม่เคยแบบไม่เคยบูรณะเลยแต่ถนนไม่เป็นไรนะครับถนนไม่พัง อะไรเดี๋ยวทุกคนถามว่าอะไรดังกิ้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 งแล้วผมมีกระดิ่งครับ ไอ้กระดิ่ง <laughs> แบบว่า ถ้าตกหลุมแรงกระดิ่งจะดังครับต้องเบาๆครับ ขับรถตามเสียงกระดิ่งครับ <laughs> กิ้ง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 ครับ ต้องค่อยๆครับ เนี่ยยังดังครับ ผมขับยังไงก็ได้ให้กระดิ่งเงียบครับ เหมือนแบบฝึกเราไปในตัวครับอย่าโยกซ้ายโยกขวาแรง อย่าเบรกแรงอย่างเงี้ยครับอย่าออกตัวแรงครับ กระดิ่งมันก็จะไม่กระแทก ถ้าตกหลุมนี่ไม่เป็นไรให้อภัยครับ โอ้โหบรรยากาศงามๆเลยอะ เนี่ยกิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> ผมไม่รำคาญครับผมรู้ว่าเป็นเสียงกระดิ่ง แต่ถ้ามันไม่รู้ นะครับเป็นเสียงอย่างอื่นนะ ตกลงกิ้งกิ้งกิ้งเงี้ยโอ้หาตายเลยครับผมผมขับไม่ได้ครับ หาเยอะนะหาทั้งคืนครับเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอด เมื่อก่อนนี้มากับหกล้อในโต้งเหมือนกันครับ ขวดน้ำดังครับหกล้อในโต้งนี่เหวี่ยงทิ้งข้างทางหมดเลย <laughs> เอาน้ำเหวี่ยงทิ้งครับขวดน้ำมันดังครับ แบบมันมันมันทับกันหลายๆขวดแล้ว กิ๊ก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 เนี่ยมันดังครับ แล้วก็ข้าวกล่องครับ ไม่ค่อยชอบเลยครับซื้อข้าวกล่องมากินหน้ารถครับ กล่องมันจะเบียดกับพวกคอนโซลคอนโซลอะไรอิ๊ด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 โอ้โหอย่างรำคาญเลย เนี่ยถนนใหม่แล้วครับวันนี้ ตรงนี้ทำคอนกรีตแล้ว อ๋อสตรอเบอรี่ครับ เอาลงมอสตรอเบอรี่มาก็ส่งขึ้น ตลาดมูเซอร์ ในตลาด ตลาดเก่าครับ ส่งขึ้นโอ้โห โอ้โหฟ้าแดงๆแล้วกำลังสวยงามแล้ว อ๋อ ฟ้างามๆข้างหน้านี้แดดส่องแน่นอนเลย <laughs> ฟ้าแดง ผมขับรถมาเนี่ยผมชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยครับ เย็นๆบนเขานะครับไม่รู้เป็นไรเหมือนกันครับ แต่ถ้าหน้าฝนก็บนเขาก็ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยชอบครับ ถ้าฝนตกต้องแบบว่า ผ้าใบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ งานไม่ด่วนนะครับ แล้วก็วิ่งสายเอเชียถนนกว้างๆเปิดเพลงเบาๆเอออย่างนั้นก็ได้อยู่ครับ แต่บนดอยนี่ เปิดเพลงเบาๆ ฝนตกไม่เอา <laughs> ชอบแบบว่า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ มันเหมือนแบบว่ามัน ได้ธรรมชาติดีครับ แต่ตอนนี้ก็ เปิดกระจกขับรถ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะ ไฟไหม้เขาเยอะครับตอนนี้ครับ ตลอดตอนนี้เห็นแบบ ข้างนอกก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับโอ้เมื่อก่อนนี่มืดฟุ้งหมดครับ ไฟไหม้เขาแล้วก็ควันนะครับควันไฟ แต่ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้ยังเหมือนแบบ ยังมองยังโล่งๆอยู่ครับยังไม่มีควันเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มไหม้ครับ ไฟป่าครับ เกิดจากป่า ป่าจริงไม่จริงก็ไม่รู้ครับมันใครพิสูจน์ยากครับ อืมอ๋อรถแรงรถแรงรถแรงอ๋ออ๋ออ๋อ รถเมืองเลย โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันทั้งหน้าต่อครับผม